ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่าฟังเพลงกันไปนะคะคุณผู้ฟังสำหรับ playlist ในช่วง สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ อ้อมเปิดแอปพลิเคชันเช็คข่าวเอ้ยไม่ใช่เช็คข้อความของคุณผู้ฟัง ช้าไปนิดเดียว ข้อความมาเป็นพรึบเลยใช่ไหมพี่กวง ข้อความเยอะมากอ่านแทบไม่ถูกนะคะยังไงขอทวนชื่อเพลงก่อนใครที่ขอกินมาอ้อมเปิดไปแล้วนะคะอันดับห้ากับการเดินทางที่สวยงามแล้วมาที่เหวของ Body Slam ค่ะต่อกันที่รักกันนานๆนะคะนะคะ แล้วเราต้องต่อท้ายว่าไงเอานะคะแล้วนะคะต่ออีกทีแต่ชื่อเพลงอ่ะแค่นะคะแต่เวลาเราพูดเสร็จแล้วก็จะลงท้ายด้วยว่านะคะ
อืมนะคะนะคะ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อยู่วนๆนะคะนะคะอยู่อย่างเงี้ยนะคะไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ต่อกันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดไม่ใช่หวยสิบเจ็ดคือชื่อเพลง
อือฮึ ชื่อเพลง
ส่วนคนที่ซื้อศูนย์สี่เพียงเพราะว่าพี่อ้อมพูดว่าดูหยางหยาง เธอเธอจะจับเลขทุกเลขที่เราพูดไม่ได้ เธอเธอจะมโนกับเลขทุกเลขที่เราพูดไม่ได้การที่เราฝันถึงบทสวดมนต์แล้วไม่เป็นแบบ อ่าว่าบทสวดมนต์เธอจะเอาบทสวดมนต์ที่ฉันฝันไปไปตีเป็นเลขก็ไม่ได้
อืม
พระไม่น่าจะอวยพรให้เธอเท่าไหร่ใช่ปะกวง
ถูกใช่ครับ
คนเราฝันถึงพระหุงว่าเราเพราะว่าเรากังวลว่าเรานอนแล้วเราไม่ได้สวดมนต์แล้วเอาไปตีหวยวะ
อืม
ว่าพาหุงมีแปดบท <laughs> แล้วพี่อ้อมอ่านแค่สี่บทเออเอาไงเดีย
ซับซ้อน
จะจะชอบตรงนี้แหละบางคนถามว่าพี่อ้อมครับวันนี้เริ่มถ่ายทอดกี่โมงครับ ห้าโมงเย็นครับ
ประมาณนั้นครับ
อ่าห้าโมงเย็นนะบอกคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะแต่ว่าแน่นอนถ้าคุณฟังออนไลน์สำหรับแอปพลิเคชัน เอ ไทม์ ฟังฟินอยู่ยาวกันไปค่ะคุณผู้ฟังยาวแบบยาวมากใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เราไม่เคยหนีไปไหนนะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังบอกว่าสวัสดีวันปลอดถุงพลาสติกสากล
ถูก อืม ใช่ ๆ ๆ
แล้ววันนี้เราจริงๆเราเคยตื่นตัวกันแล้วนะคะแล้วมันก็กลับมาช่วงโควิดที่เราต้องใช้ไรเดอร์กันเยอะๆใช้บริการพี่ๆเขาและใช้อาหารตรงนั้นเพราะว่าการไปออกไปข้างนอกมันออกไปไม่ได้
อืม เราก็ให้เขาแขวนไว้อืออือๆ
พอมันกลับมาแล้วมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ
อืม
ในเกือบแทบทุกประเทศจำนวนการใช้พลาสติก ดูเหมือนจะสูงขึ้นจากที่มันเคยลดลง มันก็กลับมาสูงแต่ว่าเวลาไปซื้อของในห้างไปซื้อของซูเปอร์
อืม
ตอนนี้ก็ยังถูกถามอยู่นะว่ารับถุงไหมถ้าเราเผลอบอกว่ารับ
อา หนึ่งบาท
คิดตังค์ทันที
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาใจดีแล้วแบบว่าอ้าวแหมไม่ใช่ค่ะ
อืม
คิดเงินตลอดนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็จะเป็นคนที่เหมือนถือของเหมือนผีบ้าคือเราก็จะรู้สึกต่อให้บาทเดียวเราก็เสียดาย
ใช่
อ่ะตอนนี้นะเอามือหนีบ
อืม
เงียบไปแล้วไปกับเพื่อนก็ช่วยกันหนีบเงียบเงียบไป
อืม
เพราะเราลืมจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นความแบบแบบไม่ได้เตรียมตัวของเราแต่ถ้าเราจะต้องขึ้นรถโดยสารคุณจะไปแงบอย่างนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ปลอดภัยก็ต้องเสียเงินไปแต่ถ้าคุณแงบไปจนถึงรถแล้วคุณไปวางก็พอไหวป่ะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ขอบคุณคุณผู้ฟังที่อัปเดตมานั่นแปลว่าเขายังอยากให้เราตระหนักถึง การ ใส่ใจเรื่องการลดจำนวนพลาสติก
ใช่
ถุงผ้าก็เหมือนกันนะคะ การมีถุงผ้ากับคุณผู้ฟัง ไม่ได้แปลว่ามีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถุง
ใช่ ไม่ใช่ซื้อทุกซีซัน
ถุงผ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ถุงไปเรื่อยๆ
อืม
ที่ที่พูดเองก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าต้องลดลงแล้วก็อ่ะไม่ได้ซื้อถี่
อืม อืม
แล้วก็แต่เราจะมีข้ออ้างเวลาเราจะซื้อเอ้ยอันนี้ไซส์มันจะใหญ่ขึ้นเอาไว้เหมาะกับตรงนี้เฮ้ยอันนี้ผ้ามันหนาหน่อยเฮ้ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเวลาเราจะซื้อของอ่ะเราจะแพ้ทางอะไรแบบนี้แต่ถ้าเรากลับมามาตระหนักรู้จริงๆว่าอะไรอย่างไรอ่ะเราจะไม่ค่อยมีของซ้ำซ้อน
อืม อือฮึ
ถูกไหมแล้วเราจะใช้วนได้เหมือนเสื้อผ้าก็เหมือนกันเอาว่าการซื้อเสื้อผ้าไม่ได้ผิด
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
การซื้อเสื้อผ้าไม่ได้ผิดแต่ในขณะเดียวกันการไม่ซื้อและใส่ซ้ำก็ไม่ได้ผิดนะคะ
ใช่ครับ
อย่าให้ใครมาตัดสินเราว่าอีใส่เสื้อซ้ำแล้วสะอาดไหม
อืม อืม
ถ้าสะอาดก็จบไม่ได้มีกลิ่นเพราะไม่ได้ซักนี่นาถูกป่ะ
อืม ใช่ครับ
แล้วเราดูแลความสะอาดใส่แล้วมันน้ำหนักตัวเขาไม่เพิ่มนี่นาเราไม่ต้องกังวลใช่ป่ะพี่กวง
อืม ใช่ครับ
เออถ้าเราใส่เสื้อเก่าแล้วน้ำหนักเธอเพิ่มอ่ะเออเราจะ
อืม
concern นะเพราะแสดงว่ามันมีผลกับน้ำหนักของเธอจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าเราใส่แล้วเธอน้ำหนักเท่าเดิมอ่ะอ้าวก็ไม่เป็นไรมั้งใช่ไหมพี่กวง
อืม ใช่ครับ
มันก็เรื่องใครเรื่องมันเพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนใส่เสื้อเก่านะคะปัญหาอยู่ที่คนตัดสินคนอื่นว่าเขาใส่เสื้อเก่าทำไมหรือเปล่า
อืม
ถูกป่ะ
ถูก
บางทีเราต้องแยกอะไรอย่างนี้ให้ถูกคุณผู้ฟังเราต้องจิตแข็งเพราะบางทีเราไปเจอคนที่มากระตุ้นเราด้วยความแบบอะไรของเขาไม่รู้อะ
อืม
โดยเฉพาะในโลกของโซเชียลมีเดียตอนเนี้ยมันเป็นโลกที่ปวดหัวปวดหัวมากเลย
อืม
คนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นความคิดเห็นไม่ต้องพูดถึงรูปภาพไม่ต้องพูดถึงทุกคนดูสวยรวยหล่อทุกคน
อืม ถูก
ซึ่งบางคนเขาก็สวยรวยหล่อจริงๆ
อือฮึ
เขารวยสวยหล่อ
อืม
หรือเขาจะอะไรคือเขามีจริงเขาอยากอวดเขาอวดแต่ความหนักแน่นที่เราอยากจะไปมีเหมือนเขาอ่ะก็ไม่ได้ผิดนะคุณผู้ฟังถ้าเราอยากจะมีก็ไม่ได้ผิด
อืม ใช่
แต่ถ้าดูและอยากมีแล้วมันทุกข์มากปิดก่อนปิดก่อนเอาจริงๆแนะนำให้ปิดบางทีการไม่รู้เนี่ยไม่เดือดร้อนเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้การไม่รู้นี่คือไม่เดือดร้อนเลย
อืม
แล้วเรามันไม่มีใครกำหนดว่าเราต้องทันสมัยทุกเรื่องนะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเราก็ใส่ของเราไป
อืม
เอาจริงถึงจุดหนึ่งอะคุณผู้ฟังแต่งตัวกันก็แต่งได้การมองชีวิตคนอื่นก็มองได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นเขาแล้วเราทุกข์เราก็ต้องหัดวางให้ได้เหมือนกันเพราะเรามันมีเรื่องอื่นให้น่าสนใจอีกตั้งเยอะเหมือนคุณผู้ฟังมาถามอ้อมว่าอย่างเงี้ยมีข้อความมาถามว่าก็มีเพื่อนมีกลุ่มไลน์คุณผู้ฟังคนอื่นลองลองตัดสินไม่ใช่ตัดสินลองคิดตามนะคะไม่ตัดสินกัน
อืม
มีกลุ่มไลน์ห้าสิบคนในกลุ่มนี่ห้าสิบคนนี่ทะลุมากเลยนะนี่ฉันไม่เคยมีกลุ่มไหนเยอะเท่านั้นนอกจากกลุ่มออฟฟิศกลุ่มห้าสิบคนปรากฏว่ามี active อยู่ประมาณห้าคน
อืม
ที่เหลือไม่ได้สนใจอะไรแล้วถามว่าวันๆก็ส่งแต่ อาหารที่เที่ยวอาหารที่เที่ยว
อืม อืม
คุณผู้ฟังก็เลยถามว่าต้องให้ยืนยันตัวตนไหมเขามีตัวตนกันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็นไม่เห็นอะไร
อืม
เอาว่ามันก็จะมีแหละว่าเวลาตอบอยู่ช่วงหนึ่งถ้าเรามีกิจกรรมร่วมกัน
อืม
เราก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวนั้นเกิดขึ้นเป็นช่วงแห่แหน
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีอ่ะคนเรามีกันคนละกี่กรุ๊ปปะ
อืม
สารพัดปะใช่ไหมแล้วคนบางคนเขาไม่ได้เป็นคนช่างคุย
ใช่ อืม
เขาแค่เป็นคนอ่านนะอ่านแต่ก็ไม่คุย
อืม
หรือเปล่า
ใช่
หรือยังไงแล้วชีวิตมันมีอย่างอื่นอีกเยอะหรือเปล่าก่อน
จริง
หรือเปล่าแล้วเขาก็อาจจะมีเพื่อนกลุ่มอื่นด้วยแต่คุณผู้ฟังในชีวิตจริงสมมุติเราเอาไม่เอาเราตัดไลน์ออกนะเรานั่งคุยกับเพื่อนห้าสิบคนคุณคิดว่าจะมีคนได้พูดครบห้าสิบไหมมันจะมีคนพูดอยู่กี่คนคงมีคนพูดอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม อืม
ที่เหลือก็เออเออหัวเราะกากๆไปหรืออะไรไป
อืม เพราะถ้าเกิด พูดกันพร้อมกันหมด
ตาย
ตายเหมือนกัน
หรือว่าสลับกันแค่คนละนาที
อืม
ยังชีวิตดูเหนื่อยเลย
เพราะว่าถ้าพูดกันหมดเราต้องมีประธานมาคอยจี้นะ
เออ แล้วก็ต้องเคาะว่าเลือกว่าเป็นประธานกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ขอมติเออยากจังเลยเพราะฉะนั้นเอาว่าห้าสิบคนอะลองคิดเป็นความจริงอะ
อืม
ยังยากที่จะคุยให้ครบเลย
ใช่
อ่ะสมมติเราไปกรุ๊ปทัวร์ห้าสิบคนมันยังย่องแยกกินข้าวเป็นโต๊ะเล็กเลยู
อืม ถ กๆๆอืม
สิบสิบสิบป่ะ มันยังคุยไม่ครบและในสิบคนก็จะมาคุยครบแต่บางโต๊ะก็คุยครบ
ใช่ อืม
เจอไอ้พวกแบบว่าเก่งขึ้นมาคุยเก่งก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
บางโต๊ะก็เงียบทั้งโต๊ะ
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็แตกต่างกันไปคุณผู้ฟังมันเป็นธรรมชาติของกลุ่มบางกลุ่มที่ dynamic มันพาไปเชิงเงียบ
ใช่ครับ
นะคะก็ก็เป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังก็แชร์มาซึ่งก็น่าสนใจเพราะอันเนี้ยที่ตอบเพราะว่าอ๋อตอบอันนี้อ้อมลองตอบอันนี้แต่ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ
อือฮึ
เพราะลองคิดดูว่าถ้าถอดจากโลกออฟไลน์
อืม
ไอ้ถอดถอดจากโลกออนไลน์
เป็น LINE
มาอยู่ในออฟไลน์อ่ะผลที่ได้มันจะเป็นยังไง
อืม
ห้าสิบคนใครมันจะคุยทุกคน
นั่นสิ
ใช่ไหม
ใช่
หรือเปล่า
มันต้องมีคนที่ชอบที่จะเป็นคนฟังอะ อืมอืม
อืม
ใช่
ใช่ป่ะหรืออยากพูดนะแต่ไม่ทัน
อืม
ก็มีป่ะ
ใช่
มันก็มีแบบนี้นะคะขอบคุณยังมีคนมาสวัสดี
อืม สวัสดีคุณแม่อยู่เลย
แม่มาตาลดาอยู่เลยเธอเธอจะพ้นอาทิตย์แล้ว
อืม
ฉันยังจะเป็นแม่มาตาลดาอยู่อีกเหรอในขณะที่คุณผู้ฟังบางคนบอกว่าตอนนี้เขายกเลิกวันหยุดครึ่งปีของธนาคารแล้วค่ะ
ธนาคารอืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะความรู้ใหม่ของพวกอ้อมสองคนตรงนี้มากอ้อมไม่รู้พี่กวงรู้เหรอ
เพิ่งทราบอืมอืม ไม่รู้
เราก็ไม่รู้จริงๆนะขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆเลยอ่ะที่ให้ความรู้กับเราอันนี้ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวที่ดีนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะก็เป็นสิ่งที่ดีงั้นพูดถึงธนาคารงั้นก็อีกสักธนาคารหนึ่งก็แล้วกันอ่ะมาสวิตตี้ หลายๆคนนะคะก็ได้เห็นแล้วสำหรับ Swiftie ทั้งหลายนะคะ คือมันก็จะบอกมาแล้วแหละว่าเขาเนี่ย Taylor Swift เนี่ยเขาจะมี Taylor Swift The Eras Tour ใช่ไหมคะ และแน่นอนเขาจะมีที่ประเทศสิงคโปร์ แล้วก็จะแบบหวือหวาหือหากันว่า เฮ้ย สิงคโปร์มีทั้งสี่ สิงคโปร์มีทั้งสี่ Swiftie กระตือรือร้นกันมาก อ้อม ต่อให้ไม่ใช่แบบพันธุ์แท้นะ ไม่ใช่ Swiftie แบบตัวตึงกับเขานะ แต่เราก็ชอบเขา ก็คุยกับเพื่อน เอาไงวะนึกออกป่ะ เอาไงวะ แล้วเอาไงวะ ปรากฏตาเหลือกเลยค่ะคุณผู้ฟังฟังทางนี้ให้ดีๆนะคะสำหรับ Swiftie ทั้งหลายสำหรับคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour เนี่ย ที่กำลังจะจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์เขารวมทั้งหมด หก รอบการแสดงนะคะคุณผู้ฟังไม่ใช่ สี่ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า นี่ไม่ใช่หวยนะคะ นี่คือวันที่เขาจะเล่น สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า มีนาคมปีหน้านะคะ สองพันยี่สิบสี่ ที่สิงคโปร์ National Stadium เราย้ำนะคะ สิงคโปร์ National Stadium เป็นประเทศเดียวในแถบตะวันออกเฉียงใต้ที่ Taylor Swift จะแสดงผลงานเพลงจากทุกอัลบั้มที่ผ่านมา โดยธนาคาร ยู โอ บี ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ และเป็น partner ในการ presale บัตรคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour ด้วย มีสิทธิพิเศษแบบ Exclusive ให้สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิต และบัตรเดบิตของ ยู โอ บี รวมถึงบัตรเดบิตและเครดิตของ Citi ที่จะได้รับสิทธิพิเศษในรอบ presale ก่อนใคร ตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมนั่นก็คือวันพุธที่จะถึงนี้ถูกไหมคะ
ครับ
วันนี้ตรงกับวันที่สามนะคะ ห้า กรกฎาคมนี้เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึง เจ็ด เอ่อ เจ็ด กรกฎาคมตอน แปด โมงเช้าเท่านั้น เพราะฉะนั้น คุณผู้ฟังตั้งเวลาปลุกนะคะ ห้า กรกฎาคม สิบเอ็ด โมงเช้า ซึ่งถ้าเป็นดิฉันดิฉันวอร์มตั้งแต่ แปด โมง <laughs> วอร์มตาเหลือกเลยตั้งแต่ แปด โมงใช่ไหมกวาง
ใช่ครับ
แล้วเราคิดว่าน่าจะหมด น่าจะปาตาหูหลุดกันเลยทีเดียวนะคะ
น่าจะหมด
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือสิทธิพิเศษสำหรับใครที่มีเดบิตและเครดิตของ ยู โอ บี รวมไปถึงเดบิตเครดิตของ Citi นะคะ เฉพาะสองชื่อที่อ้อมเอ่ยไปเท่านั้นนะคะ ที่จะมีสิทธิ์ซื้อก่อนใคร แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังบัตรมีจำนวนจำกัดมาก่อนได้ก่อน หรือคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้ที่ ยู โอ บี แบบเว็บไซต์นะคะ go dot u o b dot com slash t s d e era tour t h นะคะก็คือก็คือลง t h ก็คือลง Thailand ก็คือ go u o b นะ go dot u o b dot com แล้วก็ t s the era tour t h แค่นี้นะคะคุณผู้ฟัง มันดูน่าตื่นเต้นนะกวง
<chuckles>
ใช่ไหม
ครับ
Swiftie ต้องตื่นเต้นเพราะรอมากี่ปีอะ โดนโดนเทเทไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นเทเทไปแล้วไงพอตอนนี้ได้มาแล้วอะตอนนั้นเทก็ไม่ได้ตั้งใจเทเลยอะมันมีเหตุบังคับทำให้เทต้องเท ใช่ไหม
ใช่
เราต้องสู้นะครับ Swiftie โดยเฉพาะ Swiftie ที่มีบัตรเป็นโอกาสของคุณแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีพี่มาบอกได้แค่นี้แหละน้องเอ้ย